สวัสดีครับ วันนี้พี่อำนาจมีที่ดินหนึ่งแปลงมาแนะนำนะครับผมเข้าจากถนนโพแก้วซอย 3 แยก 11 มาเพียง 300 เมตรนะครับผมก็มาดูบรรยากาศที่ดินเลยนะครับผม แอเรียรอบข้างนะครับ ถนนเส้นนี้ก็กว้างประมาณ 8 เมตรนะครับผม ก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับผม เป็นที่ดินถมแล้วนะครับผม ล้อมรั้วลวดหนาม ตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมก็ยาวไป หน้ากว้างยาวไปตามถนนนี้เลยนะครับผม ก็เป็นที่ดินถมแล้วนะครับผมปลูกต้นไม้ไว้ ร่มรื่นมากเลยนะครับเหมาะสำหรับท่านที่ ชอบบรรยากาศต้นไม้นะครับผม ปลูกบ้านแล้วก็ได้ต้นไม้ได้ วิวต้นไม้ด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นที่ดินถมแล้วนะครับ ถนนกว้างมากเลยนะครับผม กว้างประมาณ8 เมตรได้ครับนี่ครับถนน ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับผม นี่ครับ ถนนก็กว้างนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผมที่ดินแปลงนี้ ขายราคาก็ ไม่แรงนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้เลยนะครับผม ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 064-5539789 นะครับผม เดี๋ยวพี่อำนาจก็จะพาไปดูบรรยากาศ ด้านทางเข้านะครับผม นี่ครับซอยที่มองเห็นรถวิ่งอยู่ก็จะเป็นซอย โพแก้วซอย 3 แยก 11 นะครับ ซอยที่วิ่งเห็นถนนอยู่โน่นก็เป็นซอยโพแก้ว 3 นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีมากเลย ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยครับ ตอนนี้พี่อำนาจวิ่งมาจากลาดพร้าว 101 นะครับเลี้ยวเข้าถนนโพแก้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นถนนโพแก้วนะครับผม วิ่งตามถนนโพแก้วจากลาดพร้าว 101 มาประมาณสัก 300 เมตร ตอนนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม พี่อำนาจก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเข้าซอยโพแก้ว 3 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยโพแก้ว 3 นะครับ จากซอยโพแก้ว 3 ไปถึงที่ดิน โพแก้ว 3 แยก 11 ก็ประมาณ 800 เมตรครับผม นี่ครับก็จะมีห้าง เซเว่น ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของซอยโพแก้ว 3 นะครับ ที่ดินอยู่ซอยโพแก้ว3แยก11ตอนนี้พี่อำนาจก็วิ่งอยู่ ซอยโพแก้ว3นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยโพแก้วซอย3ตรงนี้ก็จะมีเซเว่นนะครับผมแยก7พี่อำนาจ ที่ดินอยู่ แยก11นะครับผม นี่ก็ถึงแยก9นะครับผม ตอนนี้พี่อำนาจก็ จะเลี้ยวเข้าซอยอันนี้เป็นซอย แยก11นะครับผม โพแก้ว3แยก11นะครับ อันนี้พี่อำนาจก็ วิ่งอยู่โพแก้ว3แยก11นะครับ ก็จะถึงที่ดินแล้วครับผมที่ดินก็จะอยู่ประมาณ นี่ครับ ที่ดินเป็นแปลงล้อมลวดหนามขวามือนี่ครับผม เนี่ยครับแปลงที่ดินขวามือนี่เลยนะครับผม พี่อำนาจพามาดูที่ดิน245ตารางวานะครับผมอยู่ซอยโพแก้ว3แยก11นะครับผม เข้าจากซอยโยธินพัฒนา3ไปได้นะครับผมก็ไปเลี้ยวขวา เข้าซอยบ้านนายกยิ่งลักษณ์นะครับผม ก็ซอยโยธินพัฒนา3ก็เชื่อมต่อกับซอยโพแก้วซอยนี้สามารถทะลุออกลาดพร้าว 101ได้นะครับผมเป็นที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม ตอนนี้พี่อำนาจวิ่งมาจากซอยโพแก้ว3นะครับผม ทะลุออกซอยข้างหน้านี้ก็จะเป็นซอยโยธินพัฒนานะครับเลี้ยวซ้ายก็ออก เลียบถนนทางด่วนอาจณรงค์รามอินทรานะครับซอยนี้ก็เป็นซอย โยธินพัฒนา3นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube นายหน้าพันล้านด้วยนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ พี่อำนาจนะครับผมก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม